การสร้างสรรค์และการออกแบบ Presentation นะคะ เริ่มแรกเลยโดยขั้นตอนง่ายๆของการ ทำ Presentation เลยคือทุกคนก็จะมีเนื้อหาอยู่แล้ว ลำดับต่อไปก็จะเป็นการเลือกรูปแบบในการเลือกรูปแบบอะค่ะก็คือเป็นการที่เราเลือกตัว template เครื่องมือแรกที่เราได้เรียนผ่านมาก็คือว่าเราอยากได้ตัวรูปแบบไหนที่จะมาอยู่ในหน้าสไลด์ของเรา ในการเลือกตัวรูปแบบค่ะ เราก็ต้องเลือกให้เข้ากับตัวเนื้อหาของเราด้วย ต่อไปเมื่อเราเลือกรูปแบบได้แล้วใช่ไหมคะ ก็จะเป็นการจัดเรียง การจัดเรียงในที่นี้คือ การตกแต่งการปรับสไลด์ค่ะ การตกแต่งการปรับสไลด์ให้ดู smooth หรือว่าดูสมบูรณ์ขึ้นค่ะ ขั้นตอนที่ 4 ก็จะเป็นการบันทึกไฟล์ออกไป ในการบันทึกไฟล์เนี่ยค่ะสำหรับตัว Canva ค่ะ ที่ใช้ที่ตัววิทยากรใช้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นการบันทึกไฟล์ที่เป็นไฟล์ PDF ออกไปข้างนอก ในการบันทึกไฟล์เป็น PDF ก็จะเป็นแบบปกติก็คือเขาก็จะเป็นหน้าสไลด์ให้เราแบบอันนี้ใช่ไหมคะ อันนี้คือหน้าสไลด์ขั้นตอน เขาก็จะออกเป็นหน้านี้ไปให้เราเลย เป็นตัว PDF ส่วนสำหรับการบันทึกไฟล์ออกไปที่เป็นตัว PowerPoint อะค่ะ ในการบันทึกไฟล์เป็นตัว PowerPoint นะคะ ข้อเสียของเขาอย่างหนึ่งในการบันทึกไฟล์ออกไว้ก็คือ บางฟอนต์ในตัว Canva ค่ะ เขาจะไม่มีใน PDF เมื่อเราบันทึกไฟล์ออกไปในตัวของ PowerPoint แล้ว เราจะต้องทำการไปปรับเปลี่ยนฟอนต์ในตัว ในชิ้นงานเราใหม่ เพราะว่า ฟอนต์ตัวของ Canva ค่ะ เขาจะเยอะกว่า แล้วตัว ตัวของ PowerPoint เราอะอาจจะมีแค่ฟอนต์พื้นฐาน แต่ไม่ได้มีฟอนต์ที่แบบว่าที่เป็นลายมือหรือว่าการตกแต่งเนี่ยค่ะ เมื่อเราเลือกฟอนต์ที่ไม่ตรงกัน พอการบันทึกออกไปอะเราก็จะต้องไปนั่งปรับแต่งตัวสไลด์ Presentation เราใหม่ กับอีกข้อหนึ่งก็คืออย่าง เราใส่ลูกเล่นในนี้ใช่ไหมคะ พอเราดึงไฟล์ออกไปเป็นตัว PowerPoint แล้ว ลูกเล่นบางตัวค่ะ ที่เขาอยู่ในตัวของ Canva เนี่ยเขาจะไม่ได้ตามเข้าไปใน PowerPoint ด้วย เพราะว่าเขามีลูกเล่นไม่เหมือนกัน บางตัวที่ไม่เหมือนกันคือลูกเล่นเขาก็จะหายไปเลย อันนี้คือข้อเสียในการบันทึกออกไปเป็น PowerPoint นะคะ ค่ะ อันนี้ก็คือจะเป็นขั้นตอนในการทำ Presentation แล้วก็ในวันนี้ค่ะ ตัววิทยากรเองจะมาทำสไลด์หน้าขั้นตอนนี้ค่ะ ให้ทุกท่านดูว่าการทำสไลด์ในการทำ Presentation เบื้องต้นนะคะ ประมาณนี้นะคะค่ะ เริ่มแรกเลยนะคะ ในการเตรียมเนื้อหาในตัววิทยากรเองอะค่ะ จะเตรียมเนื้อหาไว้ในตัวของ Canva แล้วเพื่อให้สะดวกกับการ แลกเปลี่ยนเรียนรู้ในวันนี้นะคะ แต่โดยปกติแล้วอะเนื้อหาของเราอะค่ะ จะอยู่ในตัว Word อยู่แล้ว ค่ะ ในการจะทำตัว Presentation นะคะ เริ่มแรกเลยก็หน้าตัว Presentation ค่ะ ก็คือหน้าที่มีหน้ากระดาษเปล่าสีขาวหนึ่งหน้า อันนี้คือหน้าพร้อมสำหรับในการทำงานนะคะ ในเมื่อเรามีเนื้อหาแล้ว เราก็จะมาเลือกตัว template ที่เราอยากได้หรือแล้วก็เข้ากับเนื้อหาของเรา อย่างเมื่อกี้ค่ะ เนื้อหาที่เตรียมไว้ก็คือเขาจะมีทั้งหมด 4 ขั้นตอน ในการเลือก template ก็คือจะเลือก template ที่ มีอาจจะมีบล็อกทั้งหมด 4 บล็อก หรือว่าอาจจะมี 1-3 บล็อก แล้วเราก็มาเพิ่มบล็อกของตัว องค์ประกอบได้นะคะ ไม่จำเป็นว่าเราจะต้องเลือก ทั้งหมด 4 หรือว่าเลือกแค่ สมมติว่าเรามี 4 ขั้นตอนเราไม่จำเป็นว่าจะต้องเลือกให้ทั้งหมด เลือกทั้งหมดที่มีทั้งหมด 4 บล็อก เราสามารถนำมาปรับแต่งได้ทั้งหมดค่ะ อย่างตัว template ที่เลือกไว้นะคะ ก็จะเป็น template นี้อย่างเนี้ยค่ะ เขาจะมีทั้งหมด 4 บล็อกให้เราอยู่แล้ว แต่บางตัว template อะค่ะ เขาอาจจะมีแค่ 3 บล็อก เราก็สามารถเพิ่มบล็อกเข้าไปได้อีกหนึ่งนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นตัว template ที่ตัววิทยากรเลือกนะคะ เราจะเห็นได้ว่าตัว template เนี้ย องค์ประกอบเขาเยอะมาก ถ้าสำหรับท่านใดที่รู้สึกว่าในตัว template ที่เราเลือกอะองค์ประกอบเขาเยอะเกินไป เราก็สามารถลบองค์ประกอบออก หรือว่าท่านใดมองว่า template เนี้ยตัวองค์ประกอบเนี้ยเราไม่ต้องการ เราก็สามารถปรับเปลี่ยนตัวองค์ประกอบในตัว template ได้เลยนะคะ อย่างเช่น อันเนี้ยค่ะ วิทยาไม่ ตัวองค์ประกอบมันเยอะเกินไป ตัววิทยากรก็จะลบตัวองค์ประกอบออกนะคะ ก็คือให้เราทำการคลิกไปที่ตัวองค์ประกอบที่เราไม่ต้องการค่ะหรือแล้วก็ง่ายๆแล้วก็ไปกดที่ delete ที่ตัวคอมพิวเตอร์ หรือว่าให้คลิกขวาแล้วทำการลบตรงนี้ก็ได้ค่ะ หรือว่าเขาจะมี ถังขยะอยู่ข้างบนให้เราอยู่แล้ว เราก็ทำการลบได้เลย ค่ะ ในเมื่อเราเลือกตัวองค์ประกอบที่เราไม่ต้องการนะคะ ออกไปแล้วใช่ไหมคะ เราก็จะได้ template ที่ดู ที่เราอยากได้ขึ้นใช่ไหมคะ แล้วก็สมมติว่าถ้าเราอยากเพิ่มตัวองค์ประกอบเข้ามา ก็ให้เราคลิกไปที่เครื่องมือตัวองค์ประกอบค่ะ เมื่อเราคลิกไปแล้วใช่ไหมคะ เราอยากได้อะไรก็คือให้เราทำการ search หาได้ อย่างเช่น เราอยากได้ตัวตุ๊กตาน่ารักน่ารักมาแต่งในสไลด์เรา เราก็พิมพ์ว่าเราอยากได้ตัวตุ๊กตาอะไร ก็อย่างอันนี้คือเราเลือกเป็น หมีนะคะ ก็เราก็จะเลือก ตัวที่เราอยากได้มา เมื่อเราคลิกเลือกแล้วใช่ไหมคะ เขาก็จะมาอยู่ที่หน้าสไลด์เรา อันนี้ค่ะก็จะเป็นการปรับลด ขนาดให้เข้าให้ปรับลดขนาด ให้เข้ากับสไลด์เรามากที่สุดนะคะ ว่าเราอยากได้ความกว้างเท่าไหร่ หรือว่าตัวใหญ่แค่ไหนแล้วก็ปรับลดได้เหมือนกันค่ะ เดี๋ยวขอแทรกนิดนึงค่ะ เราจะเห็นได้ว่าตัวองค์ประกอบที่วิทยากรเลือกเนี่ยค่ะ เขาจะเป็นหมีใช่ไหมคะ แต่ตัวองค์ประกอบเนี้ยเราจะเห็นว่าแถบคำสั่งข้างบนนะคะ เราจะไม่เห็นว่าสามารถเปลี่ยนสีได้ ในตัวองค์ประกอบอะค่ะ เขาจะมีบางตัวที่เขาจะ fix ตัวสีของเขาไว้แล้ว เราจะไม่สามารถปรับเปลี่ยนได้ แต่อย่างเช่นตัวกระบองเพชรเนี่ยค่ะ เราจะเห็นว่าเมื่อเราคลิกตัวกระบองเพชรแล้วอะค่ะ เขาจะมีแถบสีข้างบนให้เราเปลี่ยน ตัวเนี้ยค่ะจะเปลี่ยนสีได้ แต่ถ้าอย่างเป็นตัวหมีเนี่ยค่ะ เขาจะไม่มีแถบสีข้างบน ตัวเนี้ยค่ะ เขาจะไม่ให้เราเปลี่ยนแถบสี เราก็จะใช้สีนี้เลย เราก็ทำการจัดเรียงได้เลยนะคะ ว่าเราอยากให้หมีเราอะค่ะ ไปอยู่ส่วนไหนของหน้าสไลด์ <coughs> เราก็จัดเรียงได้เลยนะคะ จะปรับลดขนาดของตัวองค์ประกอบที่เขาให้มากับตัว template ได้ค่ะ ค่ะ อันนี้ก็จะคือเป็นตัวหน้าสไลด์เราที่แบบว่าปรับแต่งเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปค่ะ เราจะเห็นได้ว่า ตัวบล็อกอะค่ะ เขาจะยังเป็นตัวรูปเดิมอยู่ เราสามารถปรับเปลี่ยนรูปในเนี้ยให้เข้ากับเนื้อหาของเราได้ อย่างเมื่อกี้ค่ะ เขาจะเป็นขั้นตอนทั้งหมด 4 ขั้นตอนนะคะ ก็คือมีการเตรียมเนื้อหา การเลือก template การจัดเรียง แล้วก็การบันทึกไฟล์ใช่ไหมคะ อย่างบล็อกแรกอะค่ะ ก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องการเตรียมเนื้อหาใช่ไหมคะ ตัววิทยากรเองก็จะตีการเตรียมเนื้อหาว่าเป็นไฟล์เอกสาร เราก็จะเข้าไปที่ตัวองค์ประกอบค่ะ แล้วก็จะพิมพ์ search หาว่าเอกสาร เขาก็จะขึ้นมาว่าจะเป็นหน้ากระดาษหรือว่าเป็นไฟล์เอกสารเยอะๆตรงนี้นะคะ เราก็ทำการเลือก เราก็จะได้ตัวองค์ประกอบที่เกี่ยวกับบล็อกแรกมาแล้วใช่ไหมคะเราจะเห็นได้ว่าตัวบล็อกแรกอะค่ะ เขายังมีภาพเดิมอยู่ให้เราทำการคลิกที่ตัวบล็อกแรกของเรานะคะ แล้วก็ทำการลบ เมื่อเราคลิกทำการลบใช่ไหมคะ เขาจะบอกว่าให้เราลบกรอบลบรูปภาพหรือว่าลบกรอบเราจะเก็บกรอบภาพไว้นะคะ เราจะทำการลบรูปภาพ เมื่อลบรูปภาพแล้วใช่ไหมคะ เราจะเห็นได้ว่าพื้นหลังเขาอะค่ะ ก็จะเป็นภาพเปล่าๆให้เรา เมื่อเราย่อขนาดตัวองค์ประกอบให้เข้ากับบล็อกแล้วใช่ไหมคะ เมื่อเราลองเอาตัวองค์ประกอบไปใส่ เราจะเห็นว่าภาพพื้นหลังอะค่ะ ยังเป็นภาพก้อนเมฆเป็นท้องฟ้า แล้วก็ยังเป็นสีของ เนินเขาอยู่ใช่ไหมคะ การจะเปลี่ยน สีพื้นหลังเนี่ยค่ะก็คือให้ทุกคนทำการคลิกไปที่บล็อกให้ที่บล็อกนะคะ ที่บล็อกของกล่องที่เราจะเอาภาพองค์ประกอบไปใส่ แล้วเราจะเห็นว่าเขาจะมีแถบสีข้างบนค่ะ เราจะเปลี่ยนภาพตรงก้อนเมฆตรงนี้ค่ะ ก้อนเมฆเนินเขาให้เป็นแถบสีก็คือ ให้ทุกคนเลือกไปที่กล่องสีที่เป็นตัวสีรุ้งอะค่ะ เมื่อเรากดเข้าไปแล้วอะค่ะ เขาก็จะขึ้นแถบสีมาให้ทางแถบเครื่องมือข้างๆ แล้วก็เราก็สามารถเปลี่ยนตัวพื้นหลังได้เลยว่าอยากได้สีไหน อย่างเช่นอันนี้ค่ะ เราจะเปลี่ยนแถบเป็นสีขาว จากภาพที่เป็นเนินเขาเมื่อกี้ก็จะเป็นพื้นหลังสีขาวให้เราแล้ว หรือว่าเราจะเปลี่ยนเป็นตัวสีน้ำตาลก็ได้ค่ะ หรือสีอะไรก็ได้ที่เราอยากได้พื้นหลังเราอะค่ะ เป็นสีอะไร เมื่อเราเปลี่ยนสีพื้นหลังแล้วใช่ไหมคะ ก็ให้ทำเอาองค์ประกอบที่เราจะเอาไปไว้ในบล็อกอะค่ะ ไปจัดเรียงไว้ในบล็อกได้เลย ความกว้างความใหญ่ของตัวองค์ประกอบก็ขึ้นอยู่กับว่าบล็อกเราอะค่ะ ขึ้นอยู่กับเราอะต้องการให้ตัวองค์ประกอบเราอะค่ะ ใหญ่หรือว่าขนาดเล็กแค่ไหน เนี่ยค่ะ เราจะเห็นได้ว่าตอนที่เราเลื่อนองค์ประกอบไปอยู่ในบล็อกอะค่ะ เขาจะมีเส้นขึ้นมาให้เราว่า อยู่ตรงกลางหรือยัง หรือว่าความ balance ของตัวองค์ประกอบเราค่ะ อยู่ตรงกลางของบล็อกเราหรือยัง เขาก็จะมีเส้นบอกในการจัดวางค่ะ อาจจะต้องใช้เวลานิดนึง เพราะว่า ถ้าเราต้องการให้เขาอยู่ตรงกลางอะเราต้องทำแบบต้องค่อยๆเลื่อนเขาลงแล้วก็ดูว่าเส้นที่เราต้องการนะคะขึ้นหรือยัง ถ้าอย่างเนี้ยค่ะ จะเห็นได้ว่าเขาจะขึ้นเส้นเป็นกากบาทตรงตัวบล็อกแล้ว แล้วก็เอาตัวองค์ประกอบค่ะวางได้เลย เราก็จะเห็นว่าตัวองค์ประกอบเราค่ะ ก็จะอยู่ตรงกลางของบล็อกพอดี ค่ะ เราจะเห็นว่าในตัวบล็อกอะค่ะ เราจะเหลืออีก3บล็อกก็เราก็จะไปเลือกองค์ประกอบอะค่ะ ที่เข้ากับตัวเนื้อหาของเราอะค่ะ ใส่ทั้ง3บล็อกเลย ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าสไลด์ที่เราเลือกองค์ประกอบใส่ทั้งหมด4บล็อกแล้วนะคะ ในเมื่อเราเลือกองค์ประกอบใส่ทั้งหมด4บล็อกได้แล้ว เราก็จะมาเพิ่มเติมเนื้อหาของเราเข้าไปข้างใน อย่างเช่น ถ้าเรามองครั้งแรกนะคะ เลือกองค์ประกอบครั้งแรก เราจะเห็นได้ว่าตรงนี้ค่ะ เขาจะเขียนว่าผลงานของเรา ตรงนี้คือหัวข้อของเรื่อง เราก็จะเปลี่ยนตรงนี้ค่ะ พิมพ์ข้อความลงไปเป็นขั้นตอน เป็นเนื้อหาที่เราเตรียมไว้ เป็นขั้นตอนเนื้อหาที่เราเตรียมไว้ใช่ไหมคะ แล้วเราก็จะเอาขั้นตอนของเราค่ะ ทั้ง 4 ขั้นตอนมาใส่ใต้บล็อกภาพที่เราเลือกไว้นะคะ ค่ะ เมื่อเราใส่ตัวของเนื้อหาครบแล้ว อันนี้ก็จะเป็นหน้าสไลด์ที่เราทำเมื่อสักครู่นะคะ เมื่อถึงหน้านี้แล้วใช่ไหมคะสำหรับตัวหนังสือนะคะ ทุกท่านสามารถปรับแต่งตัวหนังสือตัวอักษรตามฟอนต์ที่ต้องการได้เลยนะคะ ไม่จำเป็นว่าเราจะต้องใช้ฟอนต์ที่ติดมากับตัวของ template เราสามารถปรับแต่งได้เลย ค่ะ อันนี้คือเมื่อเรานะคะ จัดเรียงเนื้อหาของเราเรียบร้อยแล้ว ใส่องค์ประกอบเรียบร้อยแล้วทำหน้าสไลด์ของเราตามที่เราต้องการได้แล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ จะเป็นการเพิ่มลูกเล่นค่ะ ในการเพิ่มลูกเล่นให้กับตัวสไลด์ของเราเนี่ยค่ะ เขาจะมีทั้งหมด3วิธีก็คือวิธีแรกนะคะ เป็นการเพิ่มลูกเล่นให้กับตัวองค์ประกอบรายตัวค่ะ อย่างเช่นว่าอย่างตัวน้องกระบองเพชรนี่ใช่ไหมคะ ถ้าเราจะใส่ลูกเล่นให้เขาก็คือให้เราคลิกที่ตัวน้องกระบองเพชรนี้ใช่ไหมคะ แล้วก็เลื่อนไปกดคำสั่งเคลื่อนไหวที่อยู่ข้างบน เมื่อเราคลิกคำสั่งเคลื่อนไหวที่อยู่ข้างบนเลยใช่ไหมคะ เขาก็จะมีแท็บมาให้เราทางซ้ายของหน้าจอว่าจะให้เขาเผยออกมาหรือว่าให้เขาเคลื่อนแบบไหนเนี่ยค่ะ อันนี้คือให้เราเลือกได้เลยว่าเราอยากให้ตัวน้องกระบองเพชรเราอะค่ะ เคลื่อนไหวแนวไหน เมื่อเราเอาเมาส์ไปคลิกตามการเคลื่อนไหวใช่ไหมคะ เขาก็จะมีตัวการแสดงตัวอย่างให้เราดูว่าอย่างเราคลิกตัวนี้ใช่ไหมคะ ตัวน้องกระบองเพชรเราอะจะเลื่อนมาทางซ้ายทางขวาหรือว่าขยับไปแนวไหนนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นการใส่ตัวเคลื่อนไหวแบบรายตัวสมมติว่าเราใส่ของตัวน้องกระบองเพชรเสร็จแล้วใช่ไหมคะ จะมาใส่ให้กับตัวดอกทานตะวันก็คือเหมือนกันเลยค่ะ คือคลิกที่ตัวทานตะวันนะคะ แล้วก็ไปคลิกที่การเคลื่อนไหว แล้วก็ไปใส่ตัวเอฟเฟกต์ให้กับดอกทานตะวันค่ะ เมื่อเราใส่เอฟเฟกต์ให้กับตัวองค์ประกอบที่เราต้องการได้แล้วใช่ไหมคะ ถ้าเราอยากดูว่าตัวเอฟเฟกต์เราอะแสดงยังไงก็คือให้เราทำการกด Present ได้เลยค่ะ เนี่ยค่ะที่ลงมาข้างล่างใช่ไหมคะ เขาจะมีลูกศรที่ตะแคงอยู่เขาจะเขียนว่าดูแบบเต็มจอ เราก็สามารถดูตัวอย่างหน้าสไลด์เราได้นะคะ เมื่อเราคลิกการแสดงหน้าสไลด์แล้วเราจะเห็นได้ว่า ตัวน้องกระบองเพชรกับตัวดอกทานตะวันเราค่ะ เขาจะเคลื่อนไหว อันนี้คือการใส่ลูกเล่นให้กับหน้าสไลด์ของเราหรือว่าตัวองค์ประกอบนะคะ ค่ะ เมื่อกี้จะเป็นการใส่ลูกเล่นให้กับตัวขององค์ประกอบนะคะ แล้วอีกในตัว Canva ค่ะ เขาจะมีอีกตัวหนึ่งก็คือ เราสามารถใส่ลูกเล่นให้กับทั้งเพจได้ โดยที่คำสั่งก็คือเหมือนเมื่อกี้เลยค่ะ เราคลิกมาที่ตัวน้องกระบองเพชรก็ได้ค่ะ หรือว่าคลิกส่วนใดส่วนหนึ่งที่อยู่ในของหน้าเพจเราก็ได้ ก็คือเมื่อเราคลิกแล้วใช่ไหมคะ ให้ทุกคนคลิกไปที่เคลื่อนไหวค่ะ เมื่อเราคลิกเคลื่อนไหวเสร็จปุ๊บ เราจะเห็นว่าแถบซ้ายมือที่เป็นแถบคำสั่งอะค่ะ เขาจะเขียนว่าภาพเคลื่อนไหวขององค์ประกอบใช่ไหมคะ แล้วเรามองไปอีกนิดนึงเราจะเห็นว่าเขาจะเขียนว่าภาพเคลื่อนไหวของทั้งเพจ อันเนี้ยค่ะคือการเคลื่อนไหวทั้งเพจเลย เมื่อเราลองเอาเมาส์อะค่ะมาคลิกเอาเลื่อนเมาส์ลองมาดูว่าอย่างปาร์ตี้เนี่ยค่ะ ถ้าเพจเราอะเลือกปาร์ตี้อะเพจเราอะจะเคลื่อนไหวแบบไหนก็อย่างเช่น เรามาเอามาวางตรงปาร์ตี้ใช่ไหมคะ คือเราก็จะเห็นได้ว่า ตัวหน้าสไลด์อะค่ะ เขาจะเคลื่อนไหวทั้งหมดเลย ค่ะ สมมติว่าเราเลือกการเคลื่อนไหวทั้งเพจแล้วใช่ไหมคะ ก็เราก็มาลองดูว่าเพจเราอะค่ะเคลื่อนไหวแบบไหนก็คือให้ดูการแสดงแบบเต็มจอเมื่อกี้เลยนะคะ ค่ะ อย่างหน้าจอนะคะ เราก็จะเห็นว่าเพจเราที่เราเลือกเมื่อกี้ค่ะ เขาก็จะเคลื่อนไหวทั้งเพจเลย ก็คือแบบนี้ อันเนี้ยค่ะคือการเลือกการเคลื่อนไหวทั้งเพจคือทุกอย่างอะค่ะที่อยู่ในเพจเราอะจะเคลื่อนไหว ต่อไปนะคะจะเป็นการเคลื่อนไหวแบบที่3แบบที่3ก็คือการเคลื่อนไหวทั้งสองแบบรวมกันก็คือทั้งเคลื่อนไหวทั้งแบบที่เป็นทั้งเพจกับเคลื่อนไหวที่เป็นองค์ประกอบ ก็คือเราสามารถเลือกได้เลือกทั้งสองแบบได้เช่น เราเลือกการเคลื่อนไหวที่เป็นตัวองค์ประกอบด้วยทั้งเพจด้วยเมื่อกี้ค่ะ คือที่เราค้างไว้อยู่ก็จะเป็นการเคลื่อนไหวทั้งเพจใช่ไหมคะเราก็จะมาใส่การเคลื่อนไหวให้องค์ประกอบ ก็คือให้ก็การใส่การเคลื่อนไหวให้กับองค์ประกอบรายตัวก็คล้ายกับวิธีแรกที่เราบอกก็คือ ให้ทำการคลิกไปที่ตัวองค์ประกอบเอง แล้วก็คลิกไปที่คำสั่งคำว่าเคลื่อนไหว แล้วก็เพิ่มการเคลื่อนไหวของตัวองค์ประกอบเข้าไปนะคะ ค่ะ เมื่อเราทำการคลิกการเคลื่อนไหวที่ทั้งหน้าเพจแล้วก็ตัวองค์ประกอบเอง เมื่อเราลองมาดูหน้าสไลด์เต็มใช่ไหมคะ เราจะเห็นได้ว่า หน้านี้ค่ะ เขาจะเคลื่อนไหวทั้งเพจเลย แล้วก็ตัวองค์ประกอบที่เราใส่การเคลื่อนไหวเฉพาะไว้อะเขาก็จะเคลื่อนไหวอยู่ตลอด อันนี้คือการเคลื่อนไหวทั้งสองแบบรวมกันก็คือทั้งหน้าเพจแล้วก็ตัวองค์ประกอบเอง เราสามารถดีไซน์ได้เลยว่าเราจะให้เขาเคลื่อนไหวแบบไหน ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้เกี่ยวกับ การทำ Presentation นะคะ ขั้นตอนต่อไปก็คือ ในการนำออกไปใช้ก็คือให้ทุกคนนะคะ เลื่อนไปข้างบนเราจะเห็นว่าเขาจะมีคำว่าแชร์อยู่ ในแล้วก็ทำการกดแชร์นะคะ กดแชร์ปุ๊บเขาจะมีหน้าป๊อปขึ้นมาแล้วให้เราเลื่อนลงมาข้างล่าง มันจะมีคำสั่งที่ว่าดาวน์โหลด เมื่อเรากดดาวน์โหลดไปใช่ไหมคะ เขาก็จะมีประเภทไฟล์ให้เราเลือก ก็คือ ที่เขาแนะนำไว้อะค่ะในตัว Canva ประเภทไฟล์ที่เขาจะให้ทำการดาวน์โหลดก็จะเป็นไฟล์ของ PDF แต่เราสามารถเลือกไฟล์คลิกแล้วก็ดูได้นะคะว่าประเภทไฟล์เขาอะมีอะไรบ้าง อย่างอันแรกเขาจะเป็นมาตรฐาน PDF ใช่ไหมคะ อันที่สองอะค่ะเขาจะเป็น PDF สำหรับพิมพ์อันเนี้ย สำหรับการพิมพ์บางทีอะภาพเราอะจะชัด คือเราใส่ภาพเยอะ ถ้าเราต้องการให้ภาพชัดอะค่ะ แนะนำให้เป็นPDF สำหรับพิมพ์ดีกว่า เวลาออกไปอะเวลาไปพิมพ์อะภาพเราจะชัดกว่าเดิม ชัด แล้วก็ เราจะเห็นว่าเขาจะมีสำหรับที่เป็นPowerPoint เราก็สามารถดาวน์โหลดออกไปเป็น PowerPoint ได้นะคะ แล้วก็ เราจะเห็นว่านอกจากจะเป็น PDF กับ PowerPoint แล้ว เราก็สามารถดาวน์โหลดหน้าสไลด์เราค่ะ ออกไปเป็นรูปภาพได้ เขาก็จะมีให้เราเลือกข้างล่าง อันนี้ค่ะ ขึ้นอยู่กับว่างานที่เราจะนำไปใช้อะเป็นลักษณะไหนก็เลือกที่ทุกคน ที่เราจะต้องนำไปใช้นะคะ เมื่อเราเลือกประเภทไฟล์ได้แล้วใช่ไหมคะ เขาจะมีเขียนว่า สามารถดาวน์โหลดทุกหน้า เขาจะเขียนว่าเลือกหน้าตรงนี้ค่ะ ถ้าเราอะไม่ต้องการดาวน์โหลดทุกหน้า เรามีหน้าที่เราไม่ได้ใช้ เราก็สามารถ คลิก ตรงคำว่าทุกหน้า แล้วให้เราทำการเลือกเฉพาะหน้าที่เราต้องการดาวน์โหลดได้นะคะ สมมุติว่าเราเลือกหน้าที่ 1 แต่สมมติว่าในสไลด์เนี้ยเรามีทั้งหมด 54 หน้า แต่เราต้องการดาวน์โหลดแค่หน้าเดียว เราก็ทำการคลิกตรงคำว่าทุกหน้าแล้วเลือกหน้าที่เราต้องการดาวน์โหลด ก็คือสมมติเราเลือกหน้าที่ 1 ใช่ไหมคะ เราเลือกดาวน์โหลดที่หน้าที่ 1 ก็เราเลือกหน้าเสร็จแล้วก็ทำการเสร็จเรียบร้อยเนี่ยค่ะ ตัวหน้านี้ก็จะเป็นคำสั่งเราก็คือ เราจะดาวน์โหลดเป็นประเภทไฟล์ของ PDF เลือกหน้าที่ 1 แล้วก็กดการทำการดาวน์โหลดได้เลยค่ะ ค่ะ ในระหว่างนี้ก็ต้องรอจนกว่าว่าเขาจะทำการดาวน์โหลดให้เราเสร็จนะคะ เนี่ยค่ะ เราก็จะได้เมื่อดาวน์โหลดเสร็จแล้วใช่ไหมคะเราก็จะได้หน้าสไลด์ที่เป็น PDF ตัวนี้ออกมา อันนี้ค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะ กับการทำ Presentation เบื้องต้น แล้วก็การดาวน์โหลดไฟล์